ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับทางช่อง YouTube บ้านไร่ใบตองผมนะครับก็จะพาทุกท่านนะครับมาชมนะครับ แปลงอินทผลัมนะครับ เป็นแปลงอินทผลัมของผมเองนะครับสายพันธุ์เพาะเม็ดนะครับตัวนี้เป็น แปลงทดลองนะครับแปลงเรียนรู้เกี่ยวกับการเพาะเมล็ดนะครับก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์ด้วยกันนะครับที่ผม ปลูกแล้วก็ศึกษาในแปลงนี้นะครับมีอย่างต่ำก็คือห้าสายพันธุ์นะครับที่มีอยู่ตรงนี้นะครับ ห้าหก สายพันธุ์ด้วยกันนะครับ ก็จะมีนะครับตัวนี้นะครับ แถวแรกนะครับเป็น สายพันธุ์ อัสกานะครับอัสกาเป็นสายพันธุ์กินสดอีกหนึ่งพันธุ์นะครับที่ในเมืองไทยเรายังไม่มีผล ออกนะครับเป็นสายพันธุ์ใหม่นะครับอัสกานี่ก็เป็นสายพันธุ์กินสดที่ทางกูรูด้านอินทผลัมหลายท่านบอกว่ารสชาติดีนะครับกินสดนะครับไม่ฝาดนะครับ ตัวนี้เป็น เมล็ดที่นำเข้ามาจากประเทศคูเวตนะครับ แล้วก็มาเพาะแล้วก็ผมก็ส่งตรวจ เนื้อเยื่อเอ้ไม่ใช่ส่งตรวจเนื้อเยื่อส่งตรวจใบนะครับส่งตรวจแยกเพศที่คณะเกษตรศาสตร์ มหาลัยนเรศวรนะครับที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับก็ลงปลูกแปลงนี้แถวนี้ทั้งแถวเลยนะครับเป็นอัสกานะครับ ไว้นะครับก็ เป็นตัวเมียทั้งหมดนะครับในแปลงนี้ส่วนตัวผู้ผมแยกปลูกไว้อีกหนึ่งแปลงนะครับจะดูความ แน่นอนแม่นยำแล้วก็เสถียรของ ผลการตรวจสอบแยกคัดแยกเพศนะครับเดี๋ยวไปดูทางแถวทางด้านนู้นถัดไปนะครับ แถวทางด้านถัดไปแถวนี้นะครับเป็นสายพันธุ์เบรมนะครับเบรมก็เป็นสายพันธุ์อีกหนึ่งสายพันธุ์ที่หลายๆท่าน ให้ความสนใจแล้วก็เรื่องรสชาติก็มีออกบ้างแล้วนะครับในในไทยเรานะครับก็จะมีทั้งที่นำเข้าเป็นหน่อมาจากประเทศคูเวตแล้วก็เป็นที่เนื้อเยื่อนะครับแต่ว่าตัวนี้ของผมก็จะเป็นเพาะเมล็ดอีกเช่นกันนะครับเมล็ดก็จะเป็นนำเข้าจากประเทศคูเวตเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้เป็นสายพันธุ์เบมนะครับ ทั้งแถวเลยนะครับ อายุตอนนี้นะครับ สองปีเต็มนะครับก็ตั้งแต่เริ่มเพาะเมล็ดมาอยู่ในกระถาง หนึ่งปีนะครับจนแตกใบขนนกแล้วก็มาลงดินอีกหนึ่งปีนะครับผมตัวนี้นะครับ สายพันธุ์ถัดไปนะครับ ในแถวนี้นะครับเป็นสายพันธุ์ อัมเอสดาฮานนะครับตัวนี้ตัวนี้เป็นเมล็ดที่ ไม่ใช่นำเข้านะครับเป็นเมล็ดที่ ติดผลในเมืองไทยนะครับแม่เขาเป็นเนื้อเยื่อนะครับสายพันธุ์อัมเอสดาฮานพ่อเขาเป็นสายพันธุ์กานามินะครับ ก็นำมาลูกของเขาที่อยู่ในเมืองไทยผมก็เอามาเพาะเมล็ดแล้วก็มาตรวจคัดแยกเพศแล้วก็มาลงปลูกในแปลงนี้นะครับอัมเอสดาฮานเนี่ยสังเกตดูว่าจะต้นสูงโตกว่าทุกๆสายพันธุ์นะครับที่ลงปลูกพร้อมๆกันนะครับ อัมเอสดาฮานตัวนี้นะครับมีบางต้นนะครับที่แสดงเพศแล้วนะครับออกดอกให้เห็นแล้วเป็นตัวเมียนะครับ เป็นตัวเมียแน่นอนนะครับประมาณสองต้นละนะครับเท่าที่เห็นปีหน้าก็น่าจะเริ่มเริ่มแทงจั่นให้ได้ชิมรสชาติลุ้นรสชาติกันต่อไปนะครับว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปดูสายพันธุ์ต่อไปนะครับ สายพันธุ์ต่อไปในแถวถัดไปจะเป็นสายพันธุ์ บาฮีแดงนะครับ หรือ Beginning Josie นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้สายพันธุ์ Beginning Josie นะครับจะสายพันธุ์ตัวนี้มันจะเป็นลักษณะทรงผลสีแดงนะครับ ทรงกลมนะครับ เพราะฉะนั้นทรงต้นเขาก็จะออกอ้วนๆป้อมๆเหมือนกันกับทรงลูกเขาเลยนะครับเนี่ย นะครับ แล้วก็จะอัตราการโตเมื่อเทียบกับฝั่งนู้นนะครับ เป็นอัมเบดาฮาเนี่ยอัมเบดาฮาจะโตโตเร็วมาก แต่ว่าตัวเนี้ย Beginning Josie นะครับ หรือบาฮีแดงเนี่ย ก็เป็นเมล็ด ที่ซื้อมาจาก นำเข้ามาจากต่างประเทศเหมือนกันนะครับ ของประเทศคูเวตเหมือนกันนะครับ ก็ส่งตรวจเพศแยกเพศแล้วเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้นะครับ เป็นสายพันธุ์ Beginning Josie นะครับ หรือบาฮีแดงนะครับ ของคูเวตเหมือนกันนะครับ ก็ยังยังยังต้นเล็กอยู่นะครับ ส่วนอีกสายพันธุ์หนึ่งถัดไปริมนู้นนะครับ ก็อัตราการเติบโตไม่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 เร็วเหมือนกันนะครับ พอๆกันกับบาฮีแดงนะครับ ต้นยังเล็กอยู่ ตัวนั้นเป็นโจซี่นะครับ โจซี่ก็คือมีผลสีแดงคล้ายๆกับ Beginning Josie นะครับ เป็นโจซี่ผลสีแดงนะครับ รสชาติอันนี้ก็ยังไม่ทราบว่าเป็นอย่างไรนะครับ ก็ลองดูนะครับ เพราะว่าหลายท่านที่บอกว่าก็มี สีแดงแล้วก็ผลเป็นลักษณะผลกลมเป็นผลกินสดเหมือนกันนะครับผม ก็ ฝากติดตามนะครับ ตรงนี้นะครับ ผม มีอยู่ทั้งหมด สายพันธุ์ละสิบต้นนะครับ ที่ทดลองปลูกแล้วก็ เป็นทั้งหมดห้าสายพันธุ์หกสายพันธุ์มีอีกด้านหลังนะครับ จะเป็น สายพันธุ์ ผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับ เป็นสายพันธุ์เพาะเมล็ดพันธุ์ลูกใหญ่นะครับ อีกอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ผมสำหรับ ช่อง YouTube บ้านไร่ใบตองผมนะครับสำหรับเรื่องอินทผลัมเนี่ยผมก็ศึกษามาอีกพืชอีกชนิดหนึ่งนะครับ ตรงบริเวณตรงนี้ก็ติดถนนสายยี่สิบเอ็ดสระบุรีหล่มสักนะครับ กรุงเทพขึ้นเขาค้อทับเบิกนะครับ อนาคตผมอาจจะทำเป็นศูนย์ จำหน่ายสินค้านะครับ เป็นศูนย์เรียนรู้แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ว่า ดูเรื่องอินทผลัมมาช็อปมาชิมนะครับ ผลผลิตตรงนี้แล้วก็อาจจะขายเป็นพวกร้านอาหารหรือร้านกาแฟนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็แลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับ ที่ Facebook ผมก็คือบ้านไร่ใบตองเกษตรอินทรีย์ แล้วก็ช่องทางการติดต่ออีกหนึ่งช่องทางก็คือเบอร์โทรหรือ ไลน์ ก็คือ ไอ ดี บี โอ วาย ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด หก หนึ่ง เก้า แปด ศูนย์ นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับผม สวัสดีครับ